สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นการอธิบายวิธีการทำ เฟอเรโร Rocher นะครับ ให้มีลักษณะเป็นพวงองุ่นนะครับ ขั้นแรกนะครับ ก็ตัดพลาสติกนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสพอที่จะห่อลูกเฟอเรโรได้นะครับ แล้วก็ห่อไปตรงกลางนะครับ แล้วรวบกลับมามัดไว้ด้านหลังครับเมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็นำไปพันติดกับลวดที่ตัดความยาว สิบ เซนติเมตรนะครับ ให้เป็นก้านสำหรับเข้าช่อนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นพลาสติกสำหรับห่อดอกไม้นะครับ นำมาจับจีบ แล้วก็เพื่อที่จะนำไปประดับได้นะครับ นำมาแซมตกแต่งต่อมานะครับ ก็จะใช้ก้านลวดสำเร็จที่ใช้ทำดอกไม้ประดิษฐ์นะครับ นำมาพันเข้าเป็นพวงองุ่นนะครับ แล้วก็แซมพลาสติกห่อดอกไม้ไประหว่างที่เข้าพวงนะครับพันไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีความกว้างใหญ่ขึ้นมานะครับ ในคลิปนี้นะครับ ก็จะใช้ประมาณ สามสิบ ลูกนะครับ หรือถ้าใครต้องการขนาดใหญ่กว่านี้ก็เพิ่มเติมลงไปได้อีก หรือถ้าต้องการขนาดเล็กๆก็ใส่น้อยๆลงก็ได้ครับพันสลับไปมาระหว่างพลาสติกที่จับจีบกับลูกเฟอเรโรนะครับ ระหว่างที่พันฟอลเทปไปนะครับ ก็ต้องยืดไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้แน่น การยืดก็จะทำให้กาวเหนียวขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ เมื่อเข้าพวงองุ่นเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการทำใบองุ่นนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับก็จะเป็นการทำเถาองุ่นนะครับ ก็จะใช้ลวดนะครับ พันฟอลเทปลงมาเรื่อยๆ นะครับ แล้วก็ใช้ใบไม้นะครับ ในใบไม้นี่ตัวอย่างนี้ไม่ใช่ใบองุ่นนะครับ ก็ให้ใช้ใบที่มีลักษณะ ใกล้เคียงมาใช้ก็ได้ครับ พันเส้นลวดลงมาครับนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะเถาขององุ่นนะครับ เป็นหนวดเถาครับ แล้วก็ใส่ใบเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับก็ให้ดัด ลวดที่พันฟอลเทปนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับใช้สามารถใช้ปากกาได้นะครับในการนำมาเป็นแกนม้วนนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการทำใบเพิ่มนะครับ อันนี้ก็จะใช้ ใบขนาดเล็กนะครับ สามใบรวมให้ ให้มีขนาดกว้างขึ้นคล้ายๆกับใบองุ่นนะครับ เมื่อเตรียมใบเสร็จแล้วนะครับ ก็นำมาปิดกับตรงพวงองุ่นนะครับ ปิดต่อท้ายได้เลยครับ โดยใช้ฟอลเทปนะครับ พันไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อพันใบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นำมาดัด เถาวัลย์ดัด ใบไม้นะครับ ให้กระจายออกเป็นพวงองุ่นนะครับ จัดใบให้เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วก็ดัดก้านที่เหลือที่เป็นแกนเข้าช่อเข้าพวงองุ่นนะครับ จับดัดให้ม้วนงอได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็เป็นพวงองุ่น ที่สำหรับเป็นของที่ระลึก ในวันวาเลนไทน์ได้นะครับ